สวัสดีครับ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัย เป็นหวัด ไอ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วครับผม ออกชัยภูมิมาตอนนี้ก็ฮอดแก่งคอแล้วครับผม แก่งคอครับ แก่งคอชัยภูมิครับผม ครับ ก็เหลืออีกประมาณ สามสิบ สี่สิบโลฮอดบ้านลูกค้าครับผม ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ครับผม กะ ก่อนที่ฮอดบ้านลูกค้ากะมาชมบรรยากาศ ตอนเช้า ตอนเช้าโอ้ย กับป้าองค์ป้าอ้อยครับผม เขตนี้นี่ เจ้า ทำอ้อยหลายครับกับมันครับผม มันสำปะหลังเนาะ แต่ผมก็บ่รู้ว่าอาจจะมีนาอยู่ดอกแต่ว่านาเพิ่นต้องทำแบบ ลุบๆต่ำๆครับ ครับอ้อยหลายครับผม เขตขึ้นเขตจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น อ้อยหลายครับแต่ว่าภาคอีสานก็ มีแทบทุกจังหวัดครับ ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อผมบ่ค่อยได้ลงคลิป กะนี่เพิ่งได้เห็นแปลงนาครับแต่ว่ากะสิ ตายแหล่บ่ตายแหล่ครับ <laughs> มันเนิ่นครับผม มันน้ำบ่มีครับ ครับผม ครับไปกันเลยครับผม ครับ กะตอนนี้ก็ สิเลี้ยวขวาเข้าบ้านแท่นเนาะ นี่ครับ ตรงไปชุมแพครับ เลี้ยวขวาไปบ้านลูกค้าครับอีกประมาณ ยี่สิบโลครับผมจากถนนเส้นอ่า อะไรนะชุมแพสีคิ้วนี่ชัยภูมินี่ครับผมเข้าบ้านแท่นก็ยี่สิบโลครับ แต่ว่าบ้านลูกค้า ฮอด ก่อนบ้านแท่นประมาณห้ากิโลครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า โอ้ย ทำไมผมก็ต้องแบบ ตกไทยตกนี่วะ บ่เข้าใจเจ้าของ ครับ ก็ผมอาจสิถ่ายคลิปแบบบ่เป็นหลักเป็นตอนเด้อครับเด้อ บ่เป็นหลักเป็นแหล่ง เอ้ย บ่แม่นบ่เป็นหลักเป็นแหล่ง อาจสิแบบ เริ่มต้นบ่ค่อยดี นั่นนู่นนี่นะครับผม ก็ คนเพิ่งหัดถ่ายครับ <laughs> แม่นบ่ล่ะ ก็ถ่ายเปิดช่อง YouTube มานี่ก็หลาย ก็ประมาณจักปี แต่ว่าก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่าออกรถมาแล่นเองมัน มัน มันลำบากครับผม บ่คือขับรถบริษัทเดะ ขับรถบริษัทนี่มันสะดวกครับผม แบบว่ามีคนงานขึ้นของให้ลงของให้ครับผม เราก็ได้ยืนถ่าย แต่ว่าขับรถเจ้าของเองนี่ก็ อ่า จั่งแบบย้ายครัวย้ายบ้านนี่ก็แบบว่าเราต้องได้จับนั่นจับนี่ช่วยลูกค้า โอ๊ย ขอโทษขออภัยเด้อ มันรถมันโดด กล้องอาจสิบ่นิ่ง โอ้ย ตายๆๆๆๆๆๆครับผม โอ้ย ทางแหม <coughs> ครับ โอ้ๆๆๆๆโอ้ๆๆๆแม่นพังหมดบ่ของลูกค้าในรถ ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผม ก็คือ แบบว่า โอ๊ย ต้องได้จับของซอยลูกค้าต้องนี่ก็คือแบบถ้าเป็นลักษณะแบบมื้อวานนี่ก็โอเคอยู่ครับ เออแต่ผมจะเรียกงานบางงานเด้อ บ่แม่นว่าเรียกเรียกขึ้นงานเดะครับหมายถึงว่าเรียกถ่ายงานบางงานเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาบ่ให้ถ่ายรูปครับ ถ่ายกล้องถ่ายรูป เวลาผมถ่ายรูปส่งงานผมก็ต้องไปขออนุญาตเขาว่าเออตอนนี้กำลังยกของลงจากรถ นั่นนู่นนี่ <coughs> ส่งงาน เพราะว่าเขาจะมี อะไรล่ะ เขาจะมีรูปกล้องติด ติดไว้ตามเสาตามนี่ว่าห้ามถ่ายรูป อ่าครับผม ครับประมาณนั้นล่ะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านลูกค้าครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับผม ลำบากอยู่ครับบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ อ๋อถอยเข้านี้ได้เบิ่นบ่ครับ ครับครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ กะ ครับผม ก็ฮอดบ้านลูกค้าแล้วครับ
อยู่บ้านแล้วได้จะไปปลูกเห็ดที่ดอกจ้ะบ่ได้ไปไส
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมลงของกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ